รอยเลื่อนที่ตั้งอยู่ในบ้านเรานี่สิคะอาจารย์คืออยู่ใกล้อะค่ะอาจารย์กรุงเทพมหานครนะคะที่เป็นเมืองหลวงด้วยนะคะอาจารย์คะคือแม้ว่าระดับไม่ได้รุนแรงแต่ว่าด้วยความใกล้มันจะมีผลไหมคะ
ก็มีผลนะครับถ้าอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับที่จะเป็นห่วงหน่อยนะครับก็จะเป็นแนวศรีสวัสดิ์กระดานเจดีย์3องค์2อันนี้นะครับ ทางพื้นที่กทมและปริมณฑลเป็นแอ่งดินอ่อนนะฮะเวลามาเคาะนะมันก็จะมีคลื่นนะมีคลื่นแผ่นดินไหวนี่กระจายมาโดยรอบก็จะทำให้กระทะนี่เขย่าดินอ่อนในกทมและปริมณฑลได้นะครับ
แล้วระยะเวลามันสามารถคำนวณได้ไหมคะอาจารย์ทั้งศรีสวัสดิ์ด่านเจดีย์สามองค์นะคะมันต้องเฝ้าระมัดระวังกันในช่วงถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นปีนี้หรือว่ามันจะเป็นระยะเวลาช้าเร็วแค่ไหนคะอาจารย์
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
แต่ว่าแนวที่อาจารย์พูดถึงว่ายังไม่ขยับแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่ขยับนะคะอย่างเช่นศรีสวัสดิ์หรือว่าด่านเจดีย์สามองค์หรือกระทั่งแม่จันเองก็ตามนะคะคือถ้าขยับก็จะไม่รุนแรงมากไปกว่าที่ เกิดขึ้นตอนที่เป็นเมนไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าตัวสกายหลักนี่ต่ำแล้วนะฮะต่ำลงแล้วนะครับถึงแม้จะถึง4อยู่บางวันแต่ก็ต่ำลงแล้วเพราะฉะนั้นย่อยสาขามาก็อยู่ในเกณฑ์2ถึง3นะครับก็จะลดลงมาถ้า เรียกว่าตามสเกลเนี่ยประมาณ1นะฮะลดลงมาสัก1นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านเราก็ไม่รุนแรงแล้วนะครับ อย่างที่เห็นมีหลุมยุบมีอะไรนี่เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องมาตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันทรงๆอยู่แล้วตั้งแต่ตอนนู้นมันอาจจะยุบมันก็เพิ่งมายุบก็มีอะไรเงี้ยนะครับนะก็เป็นเหตุต่อเนื่องฮะเป็นเหตุต่อเนื่องที่ ไม่ได้น่ากลัวครับ
ค่ะแต่ว่าคือเป็นรอยเลื่อนที่ตั้งอยู่ในบ้านเรานี่สิคะอาจารย์คือจากสกายเนี่ยห่างกันไปไกลเป็นพันกิโลนะคะแต่ว่า ส่วนที่เป็นรอยเลื่อนในบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้อะค่ะอาจารย์และอย่างศรีสวัสดิ์ด่านเจดีย์สามองค์ก็เข้าใจว่าใกล้พื้นที่ กรุงเทพมหานครนะคะที่เป็นเมืองหลวงด้วยนะคะอาจารย์คะคือแม้ว่าระดับไม่ได้รุนแรงแต่ว่าด้วยความใกล้มันจะมีผลไหมคะ
ครับ ก็มีผลนะครับเรียกว่า ถ้าอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับที่จะ เป็นห่วงหน่อยนะครับก็จะเป็นแนว ศรีสวัสดิ์กระดานเจดีย์3องค์2อันนี้นะครับ ก็เรียกว่าเวลาขยับแล้วเกิดแผ่นดินไหวนะครับสมมุตินะฮะสมมุติว่าสาขา2อันนี้อันใดอันหนึ่งก็ตามเกิดขึ้นจริงนะครับมันก็จะมีคลื่นนะมีคลื่นแผ่นดินไหวนี่กระจายมาโดยรอบ คราวนี้คำว่าโดยรอบนะครับ สิ่งที่เราเห็นมาแล้วนะฮะเมื่อวันที่ 28 ก็คือว่า อิทธิพลเนื่องจาก ทางพื้นที่กทมและปริมณฑลเป็นแอ่งดินอ่อนนะฮะเป็นแอ่งดินอ่อนเรานึกถึงว่าเป็นแอ่งกระทะแล้วกันนะเหมือนกับกระทะ เรามีดินอ่อนอยู่ข้างในนะครับเวลาคลื่นแผ่นดินไหวเนี่ยมาปะทะกับขอบกระทะนะขอบกระทะนี่ก็เรียกว่าถ้ามาจากกาญจนบุรีนะความจริงที่มาจากตัว มาจากพม่าเมื่อครั้งที่แล้วนะก็วิ่งมาถึงขอบกระทะซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างสุพรรณบุรีกับอยุธยานะครับ เวลามาเคาะนะคลื่นนึงก็จะมาเคาะขอบกระทะ กึ่งกึ่งกึ่งตึ้งตึ้งตึ้งอะไรเงี้ยนะเหมือนกับรถ10 ล้อวิ่งนะฮะวิ่งในขอบกระทะเนี่ยฮะก็จะทำให้กระทะนี่เขย่า เวลากระทะเขย่านะดินเหนียวอ่อนนะดินเหนียวอ่อนก็เหมือนข้าวต้มฮะเหมือนข้าวต้มในกระทะมันก็สั่นมากขึ้นนะเขาเรียกว่าถูกขยาย คลื่นนะฮะ amplify ถูก amplify ถูกขยายคลื่นก็เลยทำให้ความเรียกว่าน่าจะเบาลงแล้วนะห่างจากจุดกำเนิดมานะครับอย่างเช่นคราวที่แล้วห่างจากมันเดเลมา 1,100 กิโลเมตรแล้วนะ มันน่าจะเบาบางลงมากแล้วนะครับปรากฏว่าไอ้การที่มาเคาะขอบกระทะ แล้วทำให้ดินเหนียวอ่อนเนี่ยเขย่ามากขึ้นนะมันก็เลยทำให้เกิดความแรงนะความแรงที่เกิดนี่ญี่ปุ่นเขาประมาณว่าก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ3นะครับที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพนะฮะ ก็อันนั้นก็คือเดินทางมา 1,100 กิโลเมตรนะครับ
โอ้
คราวนี้ถ้าหากว่ามาจากศรีสวัสดิ์ นะศรีสวัสดิ์ก็อยู่ตอนเหนือของกาญจนบุรีนะครับพอวิ่งมาถึงสุพรรณต่อกับอยุธยานะฮะสมมุติว่า สเกลที่เกิดผมก็ อย่างที่ คาดการณ์นะฮะถ้าจะเกิดนะฮะก็คงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3นะครับจะไม่แรงเป็น7เพราะว่า7นี่ในตัวหลักนะครับอันนี้เป็นในสาขาก็เกิดสัก3นี่มันก็จะมาเกิดคลื่นโดยรอบเกิดคลื่นโดยรอบก็จะมา ชนกับขอบกระทะนะซึ่งอยู่ที่สุพรรณต่อกับอยุธยาอีกนะครับก็จะทำให้มาเขย่า ดินอ่อนในกทมและปริมณฑลได้นะครับแต่ว่าความรุนแรงก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าถ้าเดินทางพันกว่ากิโลเมตรนะครับขนาด 7.7 มาถึงกรุงเทพก็เหลือประมาณ3นะฮะอันนี้ก็ถ้าหากว่าศรีสวัสดิ์ถึงซึ่งอยู่ประมาณ250กิโลเมตรเนี่ยครับก็ถ้าเกิดประมาณ3ตรงกรุงเทพก็คงจะเหลือประมาณ2นะฮะ1 ถึง 2ครับ ก็ไม่รุนแรงครับเพราะว่าตัวอาคารต่างๆอย่างที่เราเห็นเราก็ออกแบบไว้แข็งแรงพร้อมอยู่แล้วที่จะรับแผ่นดินไหวในเกณฑ์
ค่ะ
ที่สูงอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะแต่ก็อาจจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนใช่ไหมคะอาจารย์คือถ้าวันนั้นเนี่ยจาก 7.7 มาถึงบ้านเรา3นะคะมันยังสะเทือนจนกระทั่งเรารู้สึกตัวนะคะแม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดความเสียหายก็ตามนะคะยกเว้นอาคารสตง แต่ว่าคือถ้า3มาแล้วก็เป็นระดับเนี่ยเราก็อาจจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้เช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับไอการรู้สึกได้ตอนนี้นะกับการรู้สึกได้เมื่อปีที่แล้วนี่ต่างกันมากๆเพราะว่าการรู้สึกได้
ค่ะ
ในครั้งนี้นะมันจะหลังจากที่เราเกิดเรียกว่าเกิดรอยแตกรอยแยกในอาคารสูงมาแล้วนะฮะถึงแม้จะไม่มากนะครับก็มีบางที่ก็กระเบื้องแตกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะไอความรู้สึกของเรานี่ก็เหมือนกับเอ๊ะถ้ากระเบื้องมันหล่นกระเบื้องที่มันแตกคราวที่แล้วแล้วมันยังไม่หล่นคราวนี้มันเกิดหล่นลงมา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทุกคนก็จะตกใจแล้วนะครับนะฮะมันเป็นความที่เรียกว่า
อืม
สุขภาพจิตเราจะไม่ดีนะครับในการที่จะรับรู้
ค่ะ
สมมุติว่าเกิดแผ่นดินไหว ในช่วงปีนี้อีกครั้งหนึ่งนะถึงแม้จะ
อืม
อยู่ในสเกลประมาณ2ก็ตามนะครับ2นี่จริงๆไม่รุนแรงแล้วนะครับ2ถึง3นี่จะไม่กระทบกับอาคาร แล้วนะฮะแต่ความรู้สึกของเราเวลาสั่นไหวปุ๊บเนี่ย เราก็จะความคิดเราฮะความคิดของคนที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่28 เมษายนนี้ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะ amplify ตัวเอง <laughs> จะขยายความรู้สึกตัวเองว่ามันแรงอีกแล้วมันมาอีกแล้วนะฮะความหวาดกลัวก็จะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้สบายใจนะครับว่า ไอ้ที่เกิดแรงๆเนี่ยมันสะสมพลังงานมาอันนี้ในแนวใหญ่นะครับมันสะสมพลังงานมาแล้ว80ปีนะฮะความรุนแรงมันก็เกิดสูงนะครับ
ค่ะ
มันก็คงอีกนานนะกว่าจะสะสมพลังงานได้ขนาดนั้นอีกนะครับอันนี้ประเด็นที่1ก่อนประเด็นที่2สาขาย่อยต่างๆที่ออกมาตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นแม่จันแม่ฮ่องสอนเวียงแหงนะครับลงมาถึงศรีสวัสดิ์ด่านเจดีย์นี่ก็ตามนะครับมันเป็นสาขาย่อย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงแม้มันสะสมพลังงานมากี่สิบปีก็ตามนะฮะเวลามันคายพลังงานออกมันถูกันเนี่ยความรุนแรงมันก็จะไม่ถึงกับ มากมายเป็น7เป็น6อะไรอย่างนี้นะครับก็คงต่ำลงมาคิดว่าคง3หรือ4นะฮะ3หรือ4ซึ่งพอมาถึงกรุงเทพก็คงจะอยู่ประมาณ2ถึง3นะครับคือลดลงมา1ฮะลดลงมา1ขั้นนะครับ
ค่ะแล้วระยะเวลามันสามารถคำนวณได้ไหมคะอาจารย์หรือประมาณการได้ไหมคะรอยเลื่อนที่อาจจะเกิดแรงสั่นสะเทือนจากสกายเนี่ยทั้งศรีสวัสดิ์ด่านเจดีย์สามองค์นะคะมันต้องเฝ้าระมัดระวังกันในช่วงถ้ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นปีนี้หรือว่ามันจะเป็นระยะเวลาช้าเร็วแค่ไหนคะอาจารย์
อันนี้นี่เรายังไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่จะมาวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์งานวิเคราะห์วิจัยก็ได้มาจากข้อมูลในอดีตทั้งนั้นเลยนะฮะก็พยายามเก็บข้อมูลย้อนหลังไป200ปีนะครับอันนี้ก็ว่ากันจริงจังก็วิเคราะห์ย้อนหลังไป200ปีแต่ไม่สามารถจะมองข้างหน้าได้ครับว่า
ค่ะ
มันจะสะสมพลังงานแล้วเกิดการขยับ
ค่ะ
พลังงานที่มีแตกต่างระหว่างแผ่นซ้ายแผ่นขวาแผ่นซ้ายก็คือแผ่นอินเดียแผ่นขวาก็คือแผ่นยูเรเซียเนี่ยครับมันจะขยับเมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้เลยครับแต่ก็
ค่ะ
ถ้าเรียนนะฮะว่าถ้าขยับบ่อยก็ดีมันปล่อยพลังงานมาบ่อยๆมันจะได้ไม่แรงถึง7ไงครับ
อ๋อ
ไม่งั้น80ปีก็7นะ60ปีก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
6.5 อะไรอย่างนี้นะครับถ้า50ปีก็อาจจะ 5.7 อะไรทำนองนี้นะครับถ้าว่าปล่อยพลังงานออกมาเรื่อยๆนะครับสเกลมันก็จะไม่เกิน4ไม่เกิน3อะไรอย่างนี้นะครับแล้วสำหรับสาขาย่อยนะอย่าง ที่เข้ามาในบ้านเรานี้นะครับก็คงจะถ้าปล่อยบ่อยๆปล่อยพลังงานบ่อยๆนะฮะ ก็จะ ไม่มีความรุนแรงครับ
ค่ะแต่นั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องเฝ้าระมัดระวังนะคะแล้วก็ ตั้งสติเตรียมสติเอาไว้ ทุกขณะจิตเหมือนกันนะคะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่ามันจะไม่รุนแรงขนาดว่าสร้างความเสียหายดังเช่นที่เราเจอในช่วงของวันที่ 28 มีนาคมนะคะดังนั้นก็ตั้งสติไว้จะได้ไม่ตื่นตระหนกนะคะในช่วงจังหวะที่เกิดเหตุการณ์จริงๆนะคะทีนี้คือรอบบ้านเรามีหลายจุดเลยค่ะอาจารย์ชวลิตค่ะที่มีรายงานแผ่นดินไหวนะคะที่อินโดนีเซียนะคะซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ที่เรียกกันว่าวงแหวนแห่งไฟนะคะก็เป็นจุดที่แผ่นดินไหวอยู่เป็นประจำอยู่แล้วตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วง
ครับ
ค่ำเมื่อวานนะคะไหวอยู่ระดับ 6.2 ส่วนที่ญี่ปุ่นนะคะก็เป็นพื้นที่ที่เคยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงอยู่เป็นระยะนะคะในประวัติศาสตร์เราเคยเห็นหลายครั้งอยู่เหมือนกันมีครั้งที่เกิดสึนามิแล้วก็เกิดความเสียหายมหาศาลด้วยนะคะก็เกิดแผ่นดินไหว 5.1 ในพื้นที่นากาโน่ญี่ปุ่นเนี่ยก็น่ากังวลใจเพราะว่าเคยไปออกรายงานฉบับหนึ่งนะคะที่บอกว่าอาจจะมีแผ่นดินไหวระดับอภิมหาแผ่นดินไหวหรือว่าเมกะเควกเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา 30 ปีนะคะโอกาสที่จะ เกิดแผ่นดินไหวใหญ่เนี่ยโอกาส 80% ที่จะเกิดเมกะเควกระดับ 8-9 แมกนิจูดนะคะก็ทำให้ สองจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะน่ากังวลใจญี่ปุ่นอาจจะอยู่ไกลบ้านเราแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นจริงความเสียหายก็จะสูงมากอินโดนีเซียอยู่ไม่ไกลบ้านเราด้วยแล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อมาถึงฝั่งของทะเลแล้วก็น่ากังวลใจเรื่องของสึนามิ ทั้งสองจุดน่ากังวลแค่ไหนคะอาจารย์
ครับก็ถ้าพูดถึงแนววงแหวนแห่งไฟนะครับ วงแหวนแห่งไฟก็ญี่ปุ่นนะก็จะรุนแรงมากนะครับในแถบเอเชียด้วยกันพวกเรานะครับ อันนี้พอญี่ปุ่นถัดมาก็จะเป็นฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็ลงไปที่นิวซีแลนด์นะฮะอันนั้นก็ดีหน่อยว่าไม่ได้ เข้ามาใกล้เมืองไทยบ้านเรานะครับแต่สิ่งที่เป็นสาขาย่อยของ ตัววงแหวนแห่งไฟนี่ก็คือแนวที่อยู่ทางใต้ของอินโดนีเซียนะครับ แนวที่อยู่ทางใต้ของอินโดนีเซียนี่จะเป็นแนวที่ แนวรอยเลื่อนที่ยังมีพลังอยู่นี้นะครับก็จะมาต่อเนื่องกับแนวสกายขึ้นไปเลยนะ สุมาตรานะครับอยู่ทางใต้ของสุมาตราเหนือหัวเกาะสุมาตราก็บันดาอาเจอาจจะจำชื่อได้แล้วนะฮะบันดาอาเจนี่ก็เกิดแผ่นดินไหวนะครับแล้วทำให้อาเจเขาเสียหายมากเลยนะครับประชากรตายเป็นหมื่นนะครับเฉพาะที่บันดาอาเจนะครับอันนั้นแหละครับเป็นแนวที่ต่อขึ้น ไปถึงสกายที่ไปผ่ากลางประเทศพม่านะที่เกิดเหตุที่ผ่านมา ที่อินโดนีเซียนะครับก็สุมาตราเนี่ยหัวเกาะสุมาตราบริเวณบันดาอาเจนี่นะครับก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวและเกิดสึนามิมาทำให้เราเสียหายมากนะครับก็ทั้งที่อินโดนีเซีย ภาคใต้ของประเทศไทยก็ตายไปร่วม 8,000 คนนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่พม่าไปถึงอินเดียเลยนะครับอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์เมื่อ 40 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น อันนั้นก็เป็นสิ่งที่อยู่ในแนวเดียวกันนะครับเรียกว่า แนวรอยเลื่อนที่ต่อกันนะจากสกายลงไปในทะเลนะแล้วก็ไปทางใต้ของประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปกับวงแหวนแห่งไฟนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบขนาดนะครับถึงแม้ว่า ตัวสกายที่เกิด 7.7 นะฮะ จะเขย่านะครับขยับแล้วก็มีอินโดนีเซียก็ขยับต่อนะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 5-6 นะครับฟิลิปปินส์ก็มีนะก็ต่อเนื่องไปฟิลิปปินส์ก็อยู่ในสเกลประมาณ 5 นะครับแล้วก็อย่างที่คุณกีตาร์พูดถึงนะครับมันก็ต่อเนื่องขึ้นไปเพราะว่า มันเป็นกระเบื้องเป็นแผ่นๆนะฮะเวลามันขยับขอบกระเบื้องมันก็ตก ไปถึงมีอิทธิพลส่งกำลังนะส่งพลังงานเนี่ยลงไปถึง แนวนากาโนะของ ทางญี่ปุ่นด้วยนะครับแต่ก็อยู่ในสเกล 6 ที่เรียนนะฮะไม่ได้ยังดีนะครับว่าทางพลังที่ส่งไปนะถูก เรียกว่าถูกสลายไปเยอะแล้วนะก็เลยไปเกิดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแถวบริเวณอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นะช่วงหลังจากที่สกายขยับ 7.7 นี่ก็ยังมีการขยับตัวอยู่นะครับ เรียกว่าทุกสัปดาห์นะทุกสัปดาห์ แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าต่ำกว่า 4 เราก็ไม่ค่อยได้เป็นห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างที่ญี่ปุ่นที่เกิด 6 นี่ก็ น่าเป็นห่วงครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะฮะขยับบ่อยหน่อยก็ปล่อยพลังงานบ่อยหน่อยนะครับแต่ว่าแนวที่ยังไม่ขยับอ่ะก็ต้องระมัดระวังว่ามันขยับมา นานแล้วยังถ้าไม่ขยับมาเป็น50ปีอะไรอย่างนี้นะขึ้นไปมันก็น่าห่วงว่ามันสะสมพลังงานมากมากขนาดนั้นแล้วนะก็ต้องไปดูข้อมูลย้อนหลัง200ปีที่ผ่านมานะครับว่ามีมันเกิดขึ้นบ่อยไหมเกิดขึ้นในขนาดไหนถ้าสมมุติว่าแนวนี้นะครับ แนวชื่ออะไรก็ตามนะครับ เคยเกิดในขนาดนี้นะฮะ แล้วไม่ได้เกิดมานานเป็น50ปีแล้วเนี่ยครับอันนั้นก็ต้องระมัดระวังให้มากใครที่อยู่ใน บริเวณเสี่ยงก็จะต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับส่วนบ้านเราเมืองไทยถ้าเทียบแล้วก็ยังเป็นแนว ถ้าอย่างที่ผมเรียนไล่มานะครับวงแหวนแห่งไฟนะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับลงไปถึงนิวซีแลนด์นะฮะสาขาย่อยก็แยกออกมาที่ฟิลิปปินส์นะต่อมาที่อินโดนีเซียต่อขึ้นไปที่พม่า แนวสกายนี้นะครับ นั่นนะฮะมันมาตั้งหลายทอดแล้วของพวกเราที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่เป็นสาขาย่อยๆย่อยมากเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ คลายความกังวลได้นะครับคลายความกังวลได้ แต่ว่าก็ต้องคอย เงี่ยหูฟังข่าวนะครับเพราะการเตือนภัยนี่มันแค่ไม่ถึงนาทีนะ ก็เกิดแล้วนะครับที่ เทคโนโลยีสมัยใหม่ๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เตือนได้เพียงนาทีเดียวครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ